นายโชคดีมีชัย อายุ หกสิบ ปี เอช เอ็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ให้อินซูลินตาม schedule ตาม ดี ที เอ็กซ์ ซ้ำอีกหนึ่งชั่วโมง Order for one day ให้ยาอินซูลินตาม schedule Order for continue ดี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หนึ่ง ถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ให้อินซูลิน แปด unit ทาง sub-Q โอเค สวัสดีค่ะคุณลุง หนูชื่อนางสาวอมนามัดนายนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตฉีดอินซูลินให้กับคุณลุงนะ อ่า เราจะฉีดให้กับคุณลุงตรงบริเวณต้นแขนนะคะ ก็คืออินซูลินเขาจะไปช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะคะคุณลุง อ่า แต่ว่าอาจจะส่งผลข้างเคียงนิดหน่อยนะคะ เพราะอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะ เพราะงั้นหลังจากฉีดไปให้คุณลุงพยายามทานอาหารนะคะ แล้วก็พยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็อย่าหักโหมตัวเองเกินไป แล้วก็พยายามดื่มน้ำให้มากๆนะคะ หนูขออนุญาตฉีดอินซูลินนะคะคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ อ๋อ คุณลุงสมโชคมีชัยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตฉีดนะคะ เดี๋ยวคุณลุงนอนตะแคงนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแขนนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เท่าที่จำเป็นก็พอค่ะ โอเคค่ะ คุณลุงไม่ต้องเกร็งนะคะ ทำตัวตามสบายเลยค่ะ เจ็บนิดเดียวเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็แยกขยะให้ถูกต้องนะคะ ขยะติดเชื้อเราก็ใส่ลงไปใน ถังขยะติดเชื้อนะคะ ก็จะเป็น เข็มนะคะ แล้วก็ สำลีแห้งที่เช็ดคนไข้หลังจากที่ ได้ฉีดอินซูลินไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นขยะ ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นซองแล้วก็สำลีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น กล่องใส่เข็มนะคะ ขยะอันตรายไปเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากคุณลุงได้รับยาไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเกิดอาการน้ำตาลต่ำเนาะ ก็ช่วง สามสิบ นาทีแรกให้คุณลุงหาอะไรทานนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปออกกำลังกายนะคะคุณลุง เดี๋ยวไม่งั้นร่างกายของคุณลุงอ่ะอาจจะมีน้ำตาลต่ำได้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คุณลุงพยายามควบคุมน้ำหนักนะคะ คุณลุงจะต้องทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะลดพวกไขมันนะคะนะคะ พยายามกินผักให้เยอะๆนะคะคุณลุง แล้วก็พอห่างออกไปนิดนึงก็คุณลุงก็ออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งออกตอนนี้นะคะ ออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งสัก สักสามครั้งนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะคุณลุง แล้วก็คุณลุงก็พยายามดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ พยายามอย่า อย่าเครียดนะคะ แล้วก็พยายามทำตามคำสั่งแพทย์นะคะคุณลุง อืม แล้วก็พวกเท้า พวกซอกนิ้ว พวกบาดแผลอะไรแบบนี้ คุณลุงก็พยายามดูแลทำความสะอาดให้ดีนะคะ อาจจะให้ญาติช่วยดูแลนะคะ เพราะว่าจะแผลอาจจะหายช้าได้นะคะ ก็พยายามดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สำหรับข้อบกพร่องหรือสิ่งที่ควรปรับปรุงของหนูนะคะ อันดับแรกจะเป็นแบบทั่วๆไปก่อนนะคะ ก็คือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อ แสงสว่างที่ไม่เพียงพอ แล้วก็เนื่องด้วยทำคลิปเพียงลำพังก็เลยอาจจะทำให้การจับภาพมันไม่ชัดเจน เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อบกพร่องของตัวหนูเองนะคะ ก็คือการพูดที่ยังดูเก๊ๆกังๆนะคะ ไม่มั่นใจค่ะ แล้วก็ความไม่กล้า เพราะว่าความไม่มั่นใจนั่นแหละค่ะ ส่วนแนวทางการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะ จะต้องหาสถานที่ที่ให้เหมาะสม แล้วก็พยายามหาสถานที่ที่มีแสงสว่างมากกว่านี้นะคะ แล้วก็สองนะคะ พยายาม พยายามมีความกล้าให้มากขึ้น แล้วก็ สาม นะคะ หนู หนูคิดว่าตัวหนูนะคะ สำหรับตัวหนูต้องไปทบทวนบทเรียนให้แม่นยำกว่านี้ เพราะว่าหนูคิดว่าที่ไม่มั่นใจเนี่ย เพราะว่าหนู เพราะว่าเกิดจากการมีความรู้ที่ไม่ค่อยเพียงพอนะคะ เพราะงั้นก็หนูก็จะกลับไปทบทวนค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการหรือว่าข้อผิดพลาดอื่นๆนะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยติเตียนหรือว่าแสดงความคิดเห็น เพื่อหนูจะได้นำไปปรับปรุงตัวเพื่อผลประโยชน์ของคนไข้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ